พี่น้องจ๋า คันสิว่าเห็ดมันเบิดเนาะ ย่างไปย่างมามันก็พ้อเห็ดนั่นเห็ดนี่น้อยๆ อยู่เด้อค่ะ ส่วนเห็ดคือเห็ดร่มบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดร่ม พ่อใหญ่ลาวมักกินค่ะ ลาวหาแต่อันนี้ล่ะ พุ้น ส่วนแต่เห็ดอันนั้นค่ะมันแซ่บนี่ โอ้ย มันก็สิบ่ยังคือกันล่ะ พอดี มันบ่แซ่บ ฝรั่งบ่กิน เห็ดอีหยัง เห็นบ่ ใบคือใบไม้ ย่างไปย่างมาก็ได้เห็ดอันนี้ เห็ดส่วนอันเห็ดร่มนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่ตลาด ตลาดป่าแถวอุดรเนาะ ลงมาหม่องชุมแพหั้นแหม ป้าไปหาซื้อของป่าอยู่มื้อหนึ่งเนาะ เทื่อหนึ่งเนาะ เห็ดร่มนี่ล่ะ ดอกบานดอกละ 50 แหมพี่น้อง ดอกจูมดอกละ 25 อือฮึ เขาเอากันจั่งซั้นเลยล่ะค่ะ เนี่ย ผัดอยู่เยอรมันเหมือนกัน หรืออยู่ในยุโรป คันหม่องมันหลายนี่เติงเครื่องตั้งข้างอยู่นะคะ โอเค โอเค <laughs> อีกาเพิ่น ป๊าด เป็นสายอยู่เห็ดอะนะ ขาวๆ จนพูนที่ป้าส่องให้เบิ่งนี่ เห็ดเบิดเด้อค่ะ ที่กบกับใบไม้นั่น บ่เอาดอกเดียวสิเขาแล้วพร้อม เห็ดเบิดเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเห็ดกินบ่ได้ เห็ดกินได้แต่บ่แซ่บค่ะ เห็ดหมอกค่ะพี่น้อง หัวแต่ฮู้ซื่อว่านั่นคือเห็ดหมอก นะ แม่นเบิดเด้อค่ะเนี่ย คิ้วเนี่ยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ป้าถ่ายให้เบิ่ง เบิ่ง พอปานว่าเพิ่นเอามาหว่านไว้เป็นนานเป็นวง เป็นวงกลมค่ะ เห็นบ่ เป็นวงกลม คือเห็ดหมอกเนาะค่ะพี่น้อง อีกาฮ้องคัก สิไปใส่มา โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ป้าสมพิศกะเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง